ว่านถอนหลักสำคัญนัก เป็นแม่ยา ไม้หลัก ปักคงคา อีกทั้งห้า ต้นผักขม ต้นตายและปลายเป็น อย่าลืมเอ็นแก่นลั่นทม ทั้งห้ามาผสมใช้ปิ๊บต้มบนเตาไฟ เพียงได้กลิ่นสาบยา เหล่านกกา หาลังไข่ นี่ กาบกรอย่างนี้ท่านผู้ชมมาเป็นกาบเป็นกรอย่างนี้นะฮะก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมครับสมะนะฮะในรายการสมุนไพรใคร่รู้ วันนี้ได้ยินกาบกรแบบนี้ ผมมีตำรับยาดีๆมานำเสนอมาแนะนำครับ เขาชื่อตำรับยาเสาเรือนคอนนี่ ได้มาจากตำรายาสัปปดล จะพูดคำนี้แล้วก็รู้สึกเก้อเขินเขินนิดนึงนะเอาอย่างนี้ตำรายาสัปปดลนะ วันนี้ผมจะมาเล่าและจะมาแกะสูตรกันเลยและจะมาบอกเลยว่าต้มยังไงนะ เดี๋ยวคอยติดตามดูนะฮะก่อนที่จะไปติดตามหรือก่อนที่จะดูให้จบเนี่ยนะท่านผู้ชมฝากรบกวนนิดนึงนะฮะฝากรบกวนนิดนึง กดแชร์นะ กดแชร์ให้ผมหน่อยนะ กดสับกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ผมนิดนึงนะเอาอย่างนี้วันนี้เรามาดูมาแกะกันเลยว่าตำรับยาเนี่ยเขามี ตัวยาหลักๆอะไรมั่งนะ เริ่มตั้งแต่ตัวนี้เลยท่านผู้ชม ม้าถอนหลักนี่ม้าถอนหลักสำคัญนักเป็นแม่ยาเนี่ยม้าถอนหลักท่านผู้ชมนี่คือตัวยาของม้าถอนหลักนะ เนี่ยฮะนี่ตัวรากของเขานะรวมๆเนี่ยรากเขาตากแห้งนะม้าถอนหลักก็คือจะใช้เยอะกว่าเพื่อนเลยนะ มาพร้อม ผักขม ผักขมหรือที่เขาเรียกกันว่าผักโขมนะฮะผักขมหรือผักโขมนะฮะใช้ได้ทั้งต้นเลยท่านผู้ชมทั้งใบทั้งดอกทั้งรากเลยเนี่ยนะผักขมนะ ผักโขมนะ แล้วก็แก่นลั่นทมนะฮะแก่นลั่นทม แก่นลั่นทมนี่ใช้เฉพาะแก่นเขาอย่างเดียวนะฮะ สังวานพระอินทร์ นะฮะใช้ส่วนรากสังวานพระอินทร์ก็จากตัวนี้ฮะสังวานพระอินทร์นะ นี่เขาเรียกว่าสังวานพระอินทร์ท่านผู้ชมนะ ถ้าอยากเห็นต้นอันนี้เดี๋ยวผมจะเอารูปที่เป็นต้นเขาให้ดูนะฮะ และก็ไม้หลักปักคงคาเนี่ยไม้หลักปักคงคา ผมจะได้เป็นส่วนของลูกเขามานะฮะจริงๆมันค่อนข้างคล้ายกับ เขาเรียกว่าคล้ายกับดีปีมากนะ เนี่ยแต่มันไม่ใช่ดีปีนะฮะมันคือไม้หลักปักคงคาหรือว่านน้ำนะฮะท่านผู้ชม แค่นี้นะฮะใช้ทั้งหมด5อย่างนะ5อย่างแค่นี้บอกได้เลยว่าสุดยอดนะท่านชายต้องรู้ต้องจดต้องจำเอาไปใช้แล้วฮะ ตัวนี้ใช้เยอะกว่าเพื่อนนะที่เหลืออีก4ตัวใช้เท่าๆกันนะฮะนำไปต้มกับน้ำนะ นำไปต้มกับน้ำในสัดส่วนนะฮะขึ้นอยู่กับปริมาณของยานะ ก็คือต้ม แล้วก็ดื่มนะฮะ
ครับรสชาติก็ออกขมฮะ ยาต้องขม สมุนไพรต้องขมอย่างนี้แหละฮะ รสดีขมดี
วันละ3แก้วกาแฟ ก็คือดื่ม3เวลาเช้ากลางวันเย็นนะฮะ เช้ากลางวันเย็น ดื่มแล้วปึง ดื่มแล้วฟู
Yes.
ดื่มแล้วแข็งแน่นอนนะฮะสูตรนี้ตำรับนี้อย่าลืมฮะตำรับยาเสาเรือนคอนนะแก้ปัญหาเรื่องน้องชายไม่สู้หรือเถียงเมียไม่สู้นะฮะ จดไว้และก็ไปลองทำกันดูนะครับตำรับยาดีๆอย่างนี้เดี๋ยวผมจะมีมาบอกมาเล่าสู่ฟังทางเนี่ยนะฮะทางช่องนะสมุนไพรนะครับถ้ายังไงฝากกดติดตามนะฮะกดแจ้งเตือนเอาไว้ผมมีคลิปดีๆก็จะนำเสนอให้ดูกันตลอดเลยและสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ